มาวันนี้ พา มาบอกวิธีใส่เชือก ที่ดึงเครื่องตัดหญ้านะครับ ขาดครับ ขาดตัวข้างใน ถ้าเชือกไม่เสียนะ ดับแรกนะครับ ดันเชือกเก่าออกนะครับ ปมเดิมไม่ต้องทิ้งนะครับ ดันออกเลยนะครับ ดึงออกเลย แล้วก็ต่อไปก็ ลานถ้ายังดีอยู่นะครับ ลานดึง หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ สัก สักสามรอบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่รอบก็ได้นะครับ สี่สี่รอบก็ได้ เสร็จแล้วข้างนึงครับแทงเข้ารูนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้กล้อง เห็นไหม แทงเข้ารูไปเลยนะครับ ไม่ต้องถอดน็อตนะครับถ้าถอดน็อตแล้วลานมันจะหลุดออกนะครับ ดึงเลยนะครับปั๊บ ก็ยัดเข้านะครับ แล้วก็เสียบเข้านี่นะครับ ที่ดึง เสียบเข้าที่ดึงเลยแล้วก็มัดนะครับ นี่ครับ แล้วค่อยปล่อยนะครับมันจะวิ่งเข้าเองปรึ๊บปึ๊บเนี่ยครับเรียบร้อย ง่ายนะครับ ดูไม่ต้องถอดตอนตัวนี้นะครับ ตาม เนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับทำเองที่บ้านได้นะครับ มาหาช่างช่างเก็บเงินนะ ตามนั้นเด้อ